ไปแล้วครับ ไอ้สัมมะปี๋
ครับ โดนนะครับ นี่สองดอดนะครับ พู้นปลาอยู่อันนั้นวังใหม่ มันนี่กับปลานั่น ขาวๆ นี่ โดนนะครับ ซูมเข้าไปเบิ่ง ขาวๆ ปลากายครับ ปลากายนะ มันเป็นคือบักๆ ว่ะ ทางกลางว่ะ นะครับ เต็มๆ นะครับ
เต็มดำหมด
เต็มลำนะครับ ใส่เข้าไป ยากนะครับ ค่ากิเลสอะ สองดอดนะครับ นี่ <laughs> ซ้ำนะครับ จานฟ้ายิงก่อนนะครับ วัยรุ่นอันสายหล้ากันที่ทอนเพิ่นสับก่อนนะครับ ผมสับนำก้นนะครับ โดนนะครับนี่ พู้น ลอยลองอยู่ลุ่มครับ นี่ ขาวๆ นะครับ ดิ้นเตี้ยวเหนียวเตี้ยวเหนียวอยู่นั่น เห็นบ่ นี่ครับ เบิ่งเด้อ นั่น ปลากายครับ ปลากาย โดนจนได้นะครับ สามัคคีคือพลัง <laughs> สามัคคี เฮ็ดห้างใหม่นะครับ เจิมห้างใหม่นะครับ ก็สิเฮ็ดตามประเพณีนะครับ เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดก็จั่งอันแบ่งปันกันไปนะครับ เจิมห้างใหม่นะครับมื้อนี้ เฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็สับในมื้อนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าฤกษ์ดีนะครับ เฮ็ดห้างใหม่นะครับ สำหรับน้าๆ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่าเฮ็ดห้างจั่งใด ผมก็ เดี๋ยวผมตัดแล้วผมก็จะเอาลงให้เบิ่งนะครับ ก็ทีมงานก็มีน้องทิมนะครับ มาเฮ็ดกับอันสายหล้าเขื่อนสิรินธรนะครับ มาเฮ็ดนำกันนะครับ สามคน เฮ็ดแต่เช้านะครับ ฮอดบ่าย 2 นะครับ จั่งแล้วนะครับ แต่ก็มาสับปลานี่ก็โดนนะครับ นี่ เจิมห้างนี่เต็มๆ นี่ครับ เรียบร้อยดีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงไปเอานะครับ หาใหญ่ จักหน่อยก็ลงไปเอา ย้ายไปหม่องใหม่นะครับ ไปเทื่อมันได้ฟลุกอีกนะครับ ว่าสิมีบ่นะครับ ย้ายไป เพราะแต่ว่ามื้อนี้ปลากายบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับ บ่ค่อยเห็นปานใด ไป เอาลงไปเอาบัดนี้ ไปเอาปลาครับบัดนี้ เบิ่งนะปลาตัวนี้ เอ้า
7 โล